เรื่องโดยเฉพาะสัตว์แบบนี้นะฮะเวลาเด็กๆนี่
พูดไม่รู้เรื่อง
อย่าดีกว่า
อย่าเข้าไปเข้าใกล้ดีกว่านะฮะเราไม่รู้ว่ามันจะมีอากัปกิริยายังไง
ค่ะ จะมีเรื่องราวที่ตัดมาจากข่าวหนังสือพิมพ์เขาบอกว่าสัตว์เลี้ยงหลอก
ของหาดูยากไหม
นี่นะคะ
อาจจะ
ตอนนี้ยังหาดูยากอยู่เพราะว่าเป็นของที่ยังไม่มีในเมืองไทย
อ้าว
นะคะเป็นของที่นำมาจากประเทศญี่ปุ่น
ของ
โอเค
ตัวนี้นะเป็นสัตว์เลี้ยงนะคะเนี่ยไอ้ที่ห้อยๆเป็นสัตว์เลี้ยงแต่เป็นสัตว์เลี้ยงประเภทไหนวันนี้เรามีคนที่ไปอยู่ญี่ปุ่นมาแล้วก็มีเจ้าสัตว์เลี้ยงตัวนี้นำมาเสนอให้เราได้ชมกัน
อ๋อ สัตว์เลี้ยงนะ ลองดูครับ
ขอเชิญคุณปริสุทธิ์บันทรางกูลค่ะ สวัสดีค่ะ
โน
พี่เด๋อ
เฮ้ยเฮ้ย
ลง
เฮ้ย
พี่เด๋อมาอยู่ข้างๆมาดูสัตว์เลี้ยง
ฮัลโหล เฮ้ยฮัลโหลเฮ้ย
สัตว์เลี้ยงเป็นพวงๆน้องอะไรจังนะ
เฮ้ย โอ้ โห
จริงจังครับ
น้องจูนจังชื่อ
จุนจัง
เล่นชื่อจูนแต่ว่าไปอยู่ญี่ปุ่นแล้วก็เป็นลูกครึ่งญี่ปุ่นด้วย
จูนจัง ชื่อจูนจัง
ก็เลยจังนี่เป็นน้องภาษาญี่ปุ่นแปลว่าน้องจูนจังนะ
น้องใช่ไหมจัง
ถ้าชื่อเจ็บก็คงเจ็บจังนะ
คะ
โอเคฮะ
น้องจูนอันนี้ก็คืออย่างที่เราเห็นในภาพหนังสือพิมพ์เป็นสัตว์เลี้ยงอย่างหนึ่ง
ครับ
มันเป็นสัตว์เลี้ยงได้ยังไงอะไรยังไงเนื่องมาจากอะไรถึงสัตว์เลี้ยงถึงออกมาเป็นพลาสติกอย่างนี้
คือในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยนะครับ
ให้พูดไทยได้นี่ญี่ปุ่นพูดไทยได้
<laughs> คือในประเทศญี่ปุ่นนี่คือการเลี้ยงสัตว์เนี่ยนะครับตอนนี้คือแบบว่าตามอยู่ตามอพาร์ตเมนต์หรือว่าอะไรอย่างนี้คือจะเลี้ยงไม่ค่อยได้แล้ว
เลี้ยงไม่ได้ อืม
ดังนั้นคนญี่ปุ่นเขาถึงคิดเกมนี้ขึ้นมา มันก็ไม่เหมือนเกมฮะแต่ว่าคือเป็นสัตว์เลี้ยง
อืม อืม
สัตว์เลี้ยงที่สามารถพกพาไป ขึ้นไปบนรถก็สามารถเลี้ยงเขาได้นั่งบนรถไฟก็สามารถเลี้ยงเขาได้ดูแลเขาได้
เป็นสัตว์เลี้ยงอิเล็กทรอนิกส์ว่างั้น
ครับผมฮะ
โอ้โห
มีการโปรแกรมเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยเหรอฮะแล้วมันแล้วนี่เป็นตัวอะไรสัตว์เลี้ยงเนี่ยเป็นตัวอะไรฮะ
ครับผมฮะ เป็นไก่ครับ
เป็นไก่อ๋อเรา
เป็นไก่
ฮะ
จะเห็นรูปเป็นตัวไก่ไหมฮะ
เฮ้ยไก่ไก่ฮัลโหล
นี่ใช่ไหม
ไก่
นี่ไก่นี่ก็ไก่เหมือนกันนะคะเป็นลูกเจี๊ยบอะไรอย่างเงี้ยว่าไปเถอะใช่ไหมฮะแล้วตัวแซดที่มีอยู่นี่
คือตอนนี้เขากำลังนอนอยู่ครับ
อ๋อกำลังนอน
ได้เวลานอนฮะ
มีตายมีนอนมี
ตั้งเวลาไว้หรือไงฮะ
ค่ะเป็นโปรแกรมที่เขาตั้งเวลาไว้ว่าต้องนอนเวลานี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
โปรแกรมของมันมีอะไรบ้าง
ให้อาหาร
ให้อาหาร
ให้อาหารเขา
ถึงเวลา
ตามถึงเวลาเช้ากลางวันเย็นอะไรอย่างเงี้ยฮะ
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าถึงเวลา
เขาจะมีเสียงเรียกออกมาจากในเครื่องนี้เลยฮะ
อ๋อเหรอเขาเรียกยังไงฮะ
พ่อพ่อแม่แม่อะไรเงี้ยป่ะ
เขาเป็น <laughs> ไม่ใช่ครับ
หิวหิวหิวเหรอ
<laughs> มันจะเป็นแบบเป็นเสียงขึ้นมาฮะตุ๊ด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 เรียกขึ้น
เสียงอะไร
โต๊ดโต๊ด
มา
แสดงว่าหิวละ
อ๋อแสดง
พ่อเป็น
หิวแล้วอย่างนั้น
ว่าหิว
ตุ๊ดพ่อเป็นตุ๊ด
แล้วเราให้อาหารเขาให้ยังไงฮะ
ฮะ คือต้องกดปุ่มให้ฮะ
อ๋อมีปุ่มให้อาหาร
ฮะมีปุ่มให้อาหารครับ
ฮะ
อ่า
เวลาเขาไม่สบายก็ฉีดยาให้เขาอะไรอย่างเงี้
โอ้ฉีดยา
อ๋อ
ยฮะต้อง
ได้ด้วยเหรอ
เหรอ
ฉีดยาด้วยครับ
แล้วเวลาอึเวลาปัสสาวะอะไร
อ๋อ
ฮะเวลาเขาอุจจาระออกมานี่ก็ต้องทำความสะอาดให้เขา
อย่างเงี้ย แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเขาอุจจาระออกมา
คือมันจะออกมาเป็นก้อนเลยฮะข้าง
เป็น
มีลูกก้อนอึให้ดู
ๆฮะเป็นลูกก้อนอึให้ดู
แล้วก็กดปุ่มทำความสะอาด
ครับผม
นี่คือสองปุ่มละอึกับกินข้าวไม่สบายฉีดยา
ฮะแล้วก็มี ครับ แล้วก็มีปุ่มที่สามารถเล่นกับเขาได้คือ
เล่นอะไร
เล่นแบบว่าเวลาเขาหันหน้าไปด้านไหนเนี่ยเราก็จะเดาใจเขาว่าเขาหันหน้าไปด้านไหนซ้ายก็เราก็กดปุ่มซ้ายแล้วเขาก็ถ้าถูกใจเขาเนี่ยเขาก็จะดีใจเขาจะเป็นเด็กดีเชื่อฟัง
แล้วเขาแสดงท่าอะไรออกมา
เขาก็จะยิ้มแล้วก็แบบ หน้าเขานี่จะยิ้มแย้มแจ่มใสเลยแต่ถ้าเกิด
อ๋อ ถ้าเกิดไม่ถูกใจเขาล่ะ
บาง ไม่ถูกใจเขาก็จะโกรธ
โกรธยังไงอ่ะ
จะหน้ามืดหน้าแบบหน้ามุยอย่าง
น้ำมุย
หน้ามุยอ๋อบึ้ง
นั้นนะครับ
โทษ
บึ้ง
ไปเลย
นะคุณพี่ขอดูอันได้ไหมฮะ
ไปเลยครับ
แล้วยังไงอีกมีอะไรอีกอ๋อเห็นบอกว่าเช็คสุขภาพได้ด้วยใช่ไหมฮะ
ครับเช็คสุขภาพได้ด้วยฮะ
ว่าเราจะดูว่าสัตว์เลี้ยงที่เราเลี้ยงไว้เนี่ยเป็นสัตว์ที่แข็งแรงหรือเปล่า
ฮะแล้วก็เช็คดูจากมันจะมีคล้ายๆแบบว่าเป็นเส้นๆมันจะเป็นคล้ายๆยาวที่กราฟขึ้นมาอย่างนั้นนะฮะ
เป็นกราฟขึ้นมาอ่าฮะค่ะ
แล้วก็ดูว่าเขานี่แข็งแรงหรือเปล่ามันจะมีเส้นวางไว้
มีตาย
ถ้าอยู่ในระดับเต็มนี่แข็งแรงเต็มที่แต่ถ้าเส้นต่ำๆ
แข็งแรงเต็มที่เป็นเด็กดีด้วย คือจะเป็นเด็กไม่ค่อยดีแล้วก็ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่
เป็นเด็กดี
ก็ต้องฉีดยา
ต้องฉีดยา
มีตายไหมโทษ
เออมีตายไหม
มีไหม
ถ้า
มีฮะถ้าเกิดว่าไม่ให้อาหารเขา
ตามเวลา
ตามเวลาอะไรอย่างเงี้ยฮะ
เขาตาย
และเวลาเขาไม่สบายไม่ฉีดยาให้เขาอะไรอย่างนี้เขาก็จะตาย
โอ้ขอโทษนะคุณพี่ถ้าเกิดคนรักมากๆเล่นรักมากๆเวลาตายนี่อยู่คนเดียว <laughs> ตายซะแล้ว
แล้วพอตายแล้วยังไงก็ต้องไปซื้อ
ชาวบ้านคงเห็น
ตายภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าอะไร
ตัวใหม่
อาจารย์ บอกว่า
ไม่แล้วเวลาเขาตายอ่ะต้องไปซื้อตัวใหม่มานะฮะ
ไม่ครับก็ reset ใหม่ฮะ
อ๋อ reset ใหม่
ฮะ
อ๋อเกิดใหม่ได้
ฮะ
เกิดใหม่ได้
อ๋อมีการฟักไข่ออกมาใหม่
มีการฟักไข่ประมาณ5 นาทีฮะแล้วก็จะเกิด 5
ใช้เวลาฟักไข่5 นาที
ค่ะแล้วสีแดง
เห็นบอกตั้งชื่อแล้วนี่ตั้งชื่อ
ชื่ออะไรคะ
ตั้งชื่ออะไร
ส้มเช้งกับส้มชุนครับ
ส้มเช้งกับส้มฉุน
สมสิงสมชื่อ
แล้วเนี่ยเหรอส้มฉุนนะ
ครับ
โอเค
ของหาดูยากขอบคุณมากครับคุณ
เดี๋ยวก่อนบอกสักหน่อยหนึ่งก่อนถ้าเผื่อใครสนใจนะคะโทรมาที่ 4370044 เบอร์ออฟฟิศสี่ทุ่มสแควร์นะคะ
อ๋อที่นี่มีขายเหรอ
ที่บ้านดิฉันไม่มีขายนะคะอย่าโทรไปที่บ้านนะคะ
ไม่ต้องโทรไปที่นั่นนะฮะ
นะเอาละของคุณช่วงต่อไปมีอะไร
หมดแล้วอีกสักครู่หนึ่งกลับมาเราจะพบกับเรื่องราวที่เป็นข่าวดังเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้ครับเรื่องราวของเต้านมถุงยางอนามัยเต้านมเน่านะครับ
โอ้ ที่ใช้ถุงยางอนามัยทำเต้านม
ครับใช่ครับ
หวาดเสียวนะ อะไรเหรอ มันเป็นเรื่องที่ไม่ควรอะไรเหรอ
เรื่องอะไร ถุงยางเต้านม
อะไรนี่น้อยๆหน่อยพี่เด๋อนี่
ไม่ ถามว่าญี่ปุ่นมีไหม
อ๋อถามด้วยสายตา
แล้วมองมาทำไมทางนี้
ทีวีหลอกตา
ที่หลอกตา
น่าเกลียดนะช่วงโชว์พิเศษของตุ๊กนะคะจะมีนักร้องสองท่าน